สวัสดีเด้อค่ะ เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้บ่มีหยังก็จะมาบอก มาขอบคุณเนาะที่ทุกทุกท่านกดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเนาะพี่น้องมื้อละสองสามคนก็ยังดีเด้พอได้มีกำลังใจขอบคุณหลายๆเด้อจั่งใดเอาก็อย่าลืม เอาช่องหยังลืมบอกเนาะพี่น้องตามประสาข่อยเด้อนั่นล่ะก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ต่อไปเนี่ยเด้อจ้าเด้อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปจั่งใดก็อย่าลืมเด้อไปให้ละกำลังใจอีหลาน้อยเฮาคือเก่าไปกดหลายๆรอบกดดันหลายๆรอบคือเก่าน่ะพี่น้องเอิ้นฮักนางเอกน้อยกับเพลงพ่อเพิ่นนั่นยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายนั่นล่ะก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กดติดตามเนาะแล้วก็กดฟังกดไปกดมาไปซอยดันซอยเชียร์ให้ได้ที่หนึ่งกลับขึ้นมาอีกเนาะพี่น้องให้ได้ยืนหนึ่งกลับขึ้นมาอีกเพลงอีหลาแต่ว่าถึงสิได้มื้อนี้ตกลงมาแฮชแท็กอันที่สองบ่แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องจั่งใดก็ยังมีความภาคภูมิใจคือเก่าเพราะว่าอีหลาก็ยืนหนึ่งมาตั้งเก้ามื้อพู้นก็ถือว่าก้าวก้าวก้าวหน้าก้าวก้าวไปก้าวต่อไปก้าวต่อไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองเนาะก็ถือว่าเลขเก้าก็สวยแล้วพี่น้องเนาะเบิ่งทางต่างประเทศก็ไปรีแคปชั่นมากมายหลายช่องเบิ่งดูเดี๋ยวนี้ก็มีติดอันดับเพลงอยู่ในระดับโลกแล้วเนาะพี่น้องก็น่าภูมิใจเอาจั่งซั้นล่ะบ่มีหยังหลายสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆเนาะก็ออกมาขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามให้กดไลค์กดแชร์เออมื้อนี้มื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดลอยกระทงพี่น้องสาวน้อยไปเล่นอยู่นครสวรรค์ก็เป็นตาอะยะคือเก่าเด้ล่ะคนผู้ใดยังบ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋วก็ฟ้าวเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปเบิ่งพี่น้องสำหรับผู้อยู่ไกลก็คือข่อยคือไทเฮานี่เนาะไปบ่ได้ก็ซื้อตั๋วออนไลน์เบิ่งทางออนไลน์ก็ได้มื้อนี้มื้อนี้บอสโจเพิ่นสิร้องเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายเป็นมื้อแรกเด้แล้วมื้ออื่นวันที่ยี่สิบแปดก็กับไอ้เพชรสหรัฐเนาะก็สิมา featuring กันเนาะเอาอย่าลืมเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วจั่งใดก็กดไลค์กดแชร์ให้กดติดตามให้ตามประสาข่อยแหน่เด้อ หันละเอาสำหรับคลิปนี้ก็ ส่ำนี้ละพี่น้อง สวัสดี ทุกๆคนจ้า